สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกัน ก็ทีมนี้เป็นฟูลบาร์เซโลนาในยุคปัจจุบันนะ ก็มาในระบบ สี่ สอง สี่ ครับ มูลค่าทีมก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดหก ล้านล้านนะครับ ค่า พี อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด ครับก็ทีมคัลเลอร์ก็จะเป็นโออบวกสามส่งสั้นบวกสามควบคุมบอลบวกสามครับ ส่วนฟีเจอร์ก็จะเป็นส่งสั้นบวกสามครับยืนตำแหน่งบวกสามอ่านเกมบวกสองควบคุมบอลบวกสองครับตามนี้เลย ก็มาดูตัวแรกครับเป็นเทอร์สเตอร์เกนนะเป็นปี บี ที บี บวกแปดครับ stat ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นส่งบอลยืนตำแหน่งกับ จี เค ปริยาร้อยสามสิบสองแบ็คขวาเป็นคุนเด้เป็นปียี่สิบสี่ ที เอส ครับบวกห้าที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสามสิบห้าไปแล้วคุนเด้ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะร้อยสามสิบเอ็ดครับประมาณนี้คุณเด้แบ็กซ้ายครับเป็นบันเด้ครับเป็นปียี่สิบสาม ที เอส บวกหกครับผมที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นอีกแล้วครับร้อยสามสิบสี่รองลงมาก็จะเป็นสิบปีต้นครับร้อยสามสิบสองคู่เซนเตอร์เป็นอินิโกมาติเนสเป็นปี เอช จี บวกแปดครับคู่กับอาโลโฮเป็นปี เอส พี แอล บวกแปดครับก็มาติเนสนี่เด่นสุดก็จะเป็นกระโดดครับร้อยสามสิบห้าไปเลยครับรองลงมาจะเป็นเข้าสกัดครับร้อยสามสิบสี่ส่วนอาโลโฮที่เด่นที่สุดก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสามสิบหกนะครับรองลงมาก็จะเป็นโหม่งบอลครับร้อยสามสิบสามขอดูโดยรวมครับก็สปีดต้นความเร็วนี่อาโลโฮดูดีกว่านะประมาณนี้ส่วนนิสัยผิวก็ประมาณนี้ครับทั้งคู่คู่กองกลางครับเป็นกาวีเป็นปียี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดครับคู่กับเปดี้ครับเป็นปียี่สิบเอ็ดบวกแปดนะครับแน่นอนครับดูจากสายตาก็รู้แล้วครับว่ากาวีนี่ stat ดีกว่าเยอะครับดูครับโอ้โหส่งสั้นครับร้อยสี่สิบห้าไปเลยครับยืนตำแหน่งร้อยสี่สิบครับอู้จะสุดไปไหนครับกาวีควบคุมบอลร้อยสามสิบเก้าแล้วส่วนเปดี้ที่ดีกว่าก็จะเป็นส่งไกลกับยิงไกลครับดีกว่าเล็กน้อยนะขอดู stat ตัวรวมครับกาวีนี่คือแบบกินขาดครับแต่ผมว่าก็น่าจะเฟี้ยวทั้งคู่ครับประมาณนี้เลย พลังหนุ่มนะนิสัยที่อยู่ก็ตามนี้ครับปีกซ้ายครับเป็นลาฟินยาเป็นปี เอส พี อาร์ บวกแปดส่วนปีกขวาเป็นลามินยามาครับเป็นปียี่สิบสี่ อี พี นะบวกห้าก็ลาฟินยาดูดีกว่าอยู่แล้วครับที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็นสปีดต้นกับส่งสั้นนะร้อยสามสิบหกรองลงมาก็จะเป็นความเร็วครับส่วนลามินยามาก็จะเป็นคล่องตัวเลี้ยงบอลครับที่ดีกว่าแล้วก็ดีที่สุดครับร้อยสามสิบห้าครับรองลงมาก็จะเป็นสปีดต้นครับร้อยสามสิบสี่ไปเลยน่าเล่นจัดๆครับคือผมยังไม่เคยใช้นะลามินยามาเนี่ยน่าเล่นจัดๆเลยก็มาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับถัดเท้าซ้ายทั้งคู่เลยส่วนนิสัยอยู่ก็ตามนี้ครับหน้าต่ำครับเป็นเฟอร์รานตอเรสครับเป็นปียูโรยี่สิบสี่ครับบวกแปด stat ที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็นผู้คุมบอลครับร้อยสามสิบเจ็ดไปเลยเฟี้ยวเฟี้ยวถนัดสองเท้าด้วยเฟอร์รานตอเรสต้องมาดูกันว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนครับเฟอร์รานตอเรสเล่นตำแหน่งหน้าต่ำนะยืนตำแหน่งก็ร้อยสามสิบหกไปเลยประมาณนี้แล้วหน้าเป้าครับเป็นเลวานดอฟสกี้ครับเป็นปี บี ที บี บวกแปดครับโอ้โหดูครับจบสกอร์ร้อยสี่สิบไปเลยรองลงมาก็จะเป็นยืนตำแหน่งครับกับผู้คุมบอลครับร้อยสามสิบเจ็ดจะสุดไปครับเลวานขอดู stat ดูรวมครับประมาณนี้เลยเลวานดอฟสกี้ ส่วนตัวสำรองก็จะมีตามนี้ครับผมจะไม่ลง detail เยอะครับเพราะว่าผมเน้นที่สิบเอ็ดตัวจริงเหมือนเดิม ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go เอาละครับนี่ก็คือเทคนิคทีมนะเขาเล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าเล่นแนวลึกสี่เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าครับเล่นในกรอบเจ็ดเตะมุมฟรีคิกสองรูปแบบทีมเป็นปกติและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go เอาละครับทีมเราจะด้วยเป็นฟูลแมนยูมาแน่นอนครับเกมนี้มาครับฝั่งเราจะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ก่อน ฮอยลุนให้มาที่บูโน่บูโน่ บูโน่ให้มาตรงนี้อาเซมิโลให้มาเมสันเมาส์ได้ยิงตรงนี้ก็ super save ของเทอร์สเตอร์เกนครับ แล้วเปิดมาตรงนี้โอเคโหมมาครับมาติเนสแต่ว่าเคลียร์ไม่ขาดครับแล้วโดนยิงไกลมาก็ข้ามคานครับ อย่างไม่ได้ครับโอเค เบนเด้ดักมาไว้ได้ เฟอร์รานตอเรสให้มาลามินยาเมา ยาเมาให้มาที่เลวานดอฟสกี้เอาแล้วครับเฟอร์รานตอเรสยิงไปลูกนี้ก็ขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ โอเคครับ สุดยอดครับเฟอร์รานตอเรส โอเคกาวี่ ดักมา เลวานให้มาที่เฟอร์รานตอเรสเปิดทัดไปครับเล เฟอร์รานตอเรสตรงนี้ก็มาครับผม สองศูนย์ ไปเลยโอเคครับสุดยอด โอ้โหตึงๆครับเฟอร์รานตอเรส ตุนแท็กติกครับ โอเคกาวี่ ให้มาลาฟินยา เลวานดอฟสกี้ให้มาที่เฟอร์รานตอเรสรุ่นแท็กติกครับเฟอร์รานตอเรสด้วยซ้ายก็ เซฟไว้ได้ครับโอนาน่า ออกทางด้านข้างมากานาโชเปิดมาตรงนี้ครับไม่ล้ำครับฮอยลุนฮอยลุนยิงมาติดเซฟเทอร์เซอร์เกนครับ ระวังครับฮอยลุนฮอยลุนกระชากมาตรงนี้แล้วปัดไปได้ครับ super save เลยเทอร์เซอร์เกน ออโหให้มาที่ โดนดักไว้ได้ครับ แล้วให้มาตรงนี้รัดฟอร์ดเจอนี่ครับมาติเนสสกัดไว้ได้ ลามินยามา first touch มา ลามินยามามีความเร็วครับกระชากไปเลยครับลามินยามา ดวลกับลูกชอครับ แล้วโอ้โหก็ลูกชอต้องทำฟาวล์ยามาเลยครับ เมาส์กานาโชฮอยลุนให้มาที่บูโน่บูโน่ให้มาที่ลามุสฮอยลุนเอาแล้วครับฮอยลุนยิงติดบล็อกมาติเนสและยิงทีนึงก็ติดบล็อกแต่ว่าก็ซ้ำได้ครับฮอยลุน มาครับตีไข่แตกมาได้ครับ ลาฟินยาจะเปิดแต่ว่าเพื่อนยังไม่เติมมาเปิดไปก่อนครับเฟอร์รานตอเรสก็ยังมาหมกไม่ทันครับ แล้วระวังเลยลูกนี้ฮอยลุนฮอยลุนดวลกับอาราโฮโอ้โหฮอยลุนยิงมาก็ สองสอง เลยครับโอ้โหตามมาได้ครับ อามุสฮอยลุน อืออาราโฮอะไรครับเนี่ยดูครับเบียดไม่เข้าครับ งงเลยครับปกติอาราโฮนี้ไม่พลาดนะ ต้นครึ่งแรกเรานี่มาครับแต่ว่าปลายครึ่งแรกเราก็ตกไปเลยครับ โอ้โดนตีเสมอเฉยครับแล้วมาครับ มาซาวี มาซาวีเข้าในมาเข้าในมาแล้วจ่ายมาตรงนี้กานาโชได้ยิงมาครับโอ้โหสามสองครับกานาโช เหลือจะเชื่อครับ เบดี้ ให้มาไม่ดีครับโอ้โหแล้ว โดนหมัดจนเมาเลยครับตอนนี้ ดูครับบูโน่ มั่นใจไงเริ่มมั่นใจครับบูโน่แล้วยิงเลี่ยนๆมายังติดเซฟเทอร์เซอร์เกนครับโอ้โห บูโน่ให้มาโอเคฮอยลุนส่งมาไม่ดีครับแต่ว่าเราไปพลาดง่ายๆเฉยครับแล้วฮอยลุนตรงนี้โอ้โหยิงชนเสาครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับตอนนี้ โอเค กัดมาได้ครับอาโลโฮแล้วทิ้งมาให้กับเลวานดอฟสกี้ครับ first touch ไปแล้วแต่ว่าจาน โอ้โหเขาเหมือนมาดึงเราครับ โอ้ไม่ไม่โดนใบด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ย แล้วเขาแทงมาตรงนี้ครับมาร์ติเนสต้องเอาตัวบังไว้ก่อน โอ้โหเลยจะเชื่อจริงๆครับตอนนี้ เลวานทิ้งมาให้กับลาฟินยาได้ครับ ลาฟินยาเปิดทัดเข้าในมาแล้วก็ซัดตึงซ้ายลูกนี้ไม่พลาดเลยครับ สามสาม มาครับ มาครับมาครับ กว่าจะตื่นครับตอนนี้บาซ่าฝั่งเรา เลวานดอฟสกี้ให้มาที่เฟอร์รานตอเรสเอาครับเฟอร์รานตอเรสดึงจังหวะครับแล้วก็ให้มาที่เลวานดอฟสกี้ด้วยซ้ายมาครับ สี่สาม โอ้โหดราม่าซ้อนดราม่าครับตอนนี้ หลังจากที่เราโดนขึ้นนำ เราขึ้นนำเขากลับมาได้ครับโอเค สี่สาม ลามินยาเมา ไปครับ เลวานดอฟสกี้ให้มาลามินยาเมา first touch ไปแล้วลามินยาเมาหลบมาได้หนึ่งโอ้โหแต่ว่า โดนทำลายจังหวะครับ ได้ฟรีคิกครับ กานาโชอ่าครับบูโน่เฟอร์นันเดสให้มาที่ลามุสฮอยลุนโอ้โหดูครับเร็วจะจัดครับ หมุนมาตรงนี้โอ้โหอาราโฮเสียท่าครับเป็นจุดโทษครับโอ้โห มาอีกแล้วครับตอนนี้ อาราโฮไปดึงครับนี่ครับโอ้ โดนเลยเสียท่าครับ บูโน่เฟอร์นันเดส ยิงแบบโอ้โหยิงด้วยขวา ยิงไปทางขวา สี่เสมอมาได้ครับ สี่สี่โอ้โห อะไรครับเนี่ย คือเกมรับเรานี่รู้สึกรั่วๆนะ คุณเด้มาเฟดี้ เฟดี้แทงมาให้กับลามินยาเมาเอาละครับลามินยาเมา จะเป็นฮีโร่ได้หรือไม่ครับลามินยาเมาหลบไปได้หนึ่งแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหโอนาน่า super save เลย ลาฟินยาลาฟินยาให้มาเลวานดอฟสกี้ กาวีให้มา เฟดี้เฟดี้ให้มาลามินยาเมาตรงนี้ก็ติด บอลอีกครับเดี๋ยวจะเชื่อ โอ้โห แล้วออกมาชกได้ครับโอนาน่า กาวีให้มาเฟดี้ อ่าครับมาร์ติเนส ลามินยาเมาไปไม่ได้ครับโอ้โหกะจะปั้นลามินยาเมาให้เป็นแบบฮีโร่ไงแล้วจะโดนกาลาโชเนี่ยแหละครับโอ้โห มอบเลย มอบเลยตรงเนี้ยมอบเลยครับมอบเลยแต่ว่าเทอร์เซอร์เกนยังไม่ให้ครับ โอเค ยังครับยัง ยัง ยังมาได้ครับลาฟินเฟอร์รานตอเรส เฟอร์รานตอเรสแท็กติกครับเรียบร้อยครับ ห้าสี่ เป็นเฟอร์รานตอเรสครับได้ครับจนได้ครับ ดราม่าจริงๆ โอ้โห ห้าสี่ครับสุดมันครับเกมนี้ โอ้โหเอาไปสามกะโหลกครับ โอ้โหแล้วก็จบเกมไปครับโอ้เกือบแพ้ครับนี่ครับมาดูสถิติกันเลยครับสุดไปจริงๆครับเกมนี้โอกาสยิงเราเก้าครับเขากรอบก็เก้านะแต่ว่าได้มาเพียงห้าประตูครับก็สุดยอดสุดยอดฝั่งนู้นโอกาสยิงสิบห้าไปเลยครับเข้ากรอบสิบเอ็ดได้มาสี่ประตูก็ฝั่งนู้นโอกาสได้เยอะกว่านะแต่ว่าก็ต้องชมเทอร์เซอร์เกตเลยครับโอ้โหช่วยเซฟไว้ได้เยอะเลยครับแล้วลูกจังหวะโอกาสสุดท้ายฝั่งนู้นครับผมคิดว่าเราจะโดนนะแต่ว่าเราเซฟได้แล้วกลับสวนยิงเข้าได้ครับสุดยอดจริงๆครับ ดราม่าจริงๆครับมาดูเรตติ้งครับก็เป็นเฟอร์รานตอเรสได้ไปแน่นอนครับตัวนี้คือได้ไป เก้าจุดแปด เลยครับโอ้โหแฮตทริกครับสุดยอดจริงๆครับเอาจริงๆแล้วเฟอร์รานตอเรสนี่แอบเล่นยากหน่อยนะครับแต่ว่าคือแบบผมปรับมาให้แบบเล่นเข้ากับทีมจนได้ครับแล้วคือวิ่งการหาช่องทะลุช่องนี่คือสุดยอดมากเฟอร์รานตอเรสถ้าได้มีจังหวะคะแนนสองสามวิวิ่งป๋อแน่นอนครับแต่ถ้าให้ first touch เลยบางครั้งนี่แบบอาจจะจับบอลไม่ค่อยดีครับโอเคนานแต่สุดยอดเนี้ยเฟอร์รานตอเรสยิงเท้าไหนก็ได้ปั่นได้หมดเท้าซ้ายเท้าขวานะครับโอเคเลย เลวานดอฟสกี้ครับได้ไป เก้าจุดแปด ตัวนี้ก็โหถ้าให้มีจังหวะได้จบนะครับบอกเลยว่าคมแน่นอนครับแล้วก็คือเราต้องมั่นใจนะครับอย่าเราต้องแบบใจนิ่งๆหน่อยนะครับแล้วก็ยิงนะครับอย่าไปยิงแบบกักๆนะครับบางครั้งนี่อาจจะติดเซฟได้ผมโดนมาหลายรอบแล้วโอเคนะถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคเลยครับยืนหน้าเป้าได้ดีเลยครับ ลาฟินยาได้ไป เจ็ดจุดเก้า ก็สร้างเกมรุกได้ดีเลยครับแล้วก็จังหวะเปิดหรือว่าการลากเข้ามายิงหรือส่งให้เพื่อนนะถือว่าทำหน้าที่ดีๆลาฟินยาน่าจะได้ assist อยู่ครับถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเทอร์เซอร์เกนครับได้ไป เจ็ดจุดสี่ ตัวนี้คือ super save หลายรอบเลยครับแต่ว่าก็คือเกมรับเรานี่ผมว่าอย่างแย่เลยครับต้องไปปรับนะครับผมแนะนำให้ไปปรับเทคนิคเกมรับให้ดีขึ้นหรือว่ายืนตำแหน่งอะไรให้ดีขึ้นนะครับก็ไปลองปรับดูกันนะครับแผนนี้นะครับคือผมปรับเองนะครับแต่ว่าก็ไปลองปรับเพิ่มดูนะครับ รู้สึกรั่วๆหน่อยนะครับกาวีได้ไป เจ็ดจุดศูนย์ ครับก็ถือว่าตัวนี้มียิงไกลได้นะครับตัวนี้แล้วก็การตัดเกมเชื่อมเกมได้หมดเลยครับโอเคนะถือว่ารูปร่างเล็กแต่ว่าพริกขี้หนูครับโอเคเลย ลามินยาเมาได้ไป หกจุดแปด ครับอู้บอกเลยว่าผมปั้นให้แบบสุดๆเลยนะแต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็แบบมาบล็อกได้ทันตลอดเลยครับโอ้น่าเสียดายครับจังหวะที่แบบจะยิงลูกประตูชัยได้แล้วก็ยังไม่ได้ครับแต่ว่าถ้ามีจังหวะได้ first touch แล้วก็วิ่งพิ้วแน่นอนครับแล้วก็มีความคล่องตัวที่สูงครับลามินยาเมาแล้วก็ปั่นเท้าซ้ายได้ครับโอเคเลยประมาณนี้อินิโก้มาติเนสก็ถือว่าตามมาตรฐานครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำก็ซื้อปูโยมาช่วยอีกคนนะครับช่วยกับอาราโฮเนี่ยทำไมอาราโฮนี่คือที่จริงน่าจะโหดกว่านี้อาราโฮเนี่ยแต่ผมงงเลยครับได้ไป ห้าจุดหก ตกมาตรฐานไปแล้วอาราโฮน่าเสียดายครับอาจจะต้องไปปรับเทคนิคให้ดีกว่านี้ครับถ้าปรับได้ดีกว่านี้ผมบอกเลยว่าอาราโฮเด่นกว่ามาติเนสแน่นอนครับแล้วก็แนะนำให้ซื้อปูโยมาเสริมแก่งเซนเตอร์เพิ่มครับน่าจะเฟี้ยวแน่นอนครับปูโยคู่กับอาราโฮเนี่ยแต่มันติเนสก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ว่าความเร็วอาจจะบางครั้งอาจจะช้าไปหน่อยไง แต่ว่าเล่นจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ช้าขนาดนั้นครับโอเคครับเบดี้ก็ถือว่าตามมาตรฐานได้ไป หกจุดหก การเข้าสกัดอะไรอย่างนี้คือคล้ายๆกันเลยครับก็ประมาณนี้ครับต่างกันที่ stat ครับบาลเด้ก็ถือว่ารูปร่างดีนะแล้วก็มีความเร็วครับบางครั้งอาจจะมาสกัดแย่งได้ดีครับได้ไป หกจุดสาม ครับในเกมนี้คุณเด้ก็ได้ไป หกจุดหนึ่ง ก็ตามมาตรฐานครับยังไม่ได้โชว์อะไรมากแต่ว่ามีความเร็วครับอาจจะบางครั้งอาจจะโพพันได้ดีครับประมาณนี้อาราโฮก็พูดไปแล้วครับตกมาตรฐานไปครับก็ประมาณนี้ทีมนี้ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยกันได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะก็ต้องบอกว่าฝั่งนู้นเขาก็เล่นดีจริงๆครับก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันแล้วเซกให้มาไลค์การ์ดกุลกุลิตเจอเนี่ยครับมาติเนสดักไว้ได้เบดี้ให้มาตรงนี้ลามินยาเมาไปเลยครับ หลุดมา หลุดมามีเลวานแล้วหลบด้วยโอ้โหล็อกเข้าซ้ายแล้วแต่ว่ายังปัดไว้ได้ครับโอ้ เทอร์สเตอร์เกนไหลมาตรงนี้ไม่ค่อยดีครับเทอร์สเตอร์เกนแล้วมาที่ตรงนี้เบคแฮม super save ครับเทอร์สเตอร์เกนโอ้โหไปปั้นงานให้ซะแล้วครับเกือบไปครับ กุลิตยิงไปก็ติดเซฟเทอร์สเตอร์เกนครับโอ้โหเกือบโดนแล้ว เบคแฮมเปิดมาตรงนี้แล้วได้โบงด้วยครับแล้ว super save ครั้งครับเทอร์สเตอร์เกน ลาฟินยาให้มากาวี่เอาละครับเลวานให้มาที่ลามินยาเมาไปครับ ลามินยาเมาไป ลามินยาเมา เข้าสายแล้วปั่นลูกนี้จนได้ครับลามินยาเมามาครับ เฟอร์รานตอเรสลาฟินยาทิ้งมาให้กับเลวานดอฟสกี้ไปครับ เลวานดอฟสกี้ยิงด้วยขวาลูกนี้ก็มาครับผม หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำเร็วครับสวยงามสวยงามเลวานดอฟสกี้ ยิงกันดีกุลิตดึงรอก็เจอกาวี่สกัดไว้ได้ครับเอาละครับเฟอร์รานตอเรส เฟอร์รานตอเรสให้มาเลวาน เล่นชิงกันสองคนครับเลวานดอฟสกี้ไป ไปครับเลวานดอฟสกี้ล่ามมาอีกครับ เลวานดอฟสกี้ด้วยสายตรงนี้ก็ สองศูนย์ เลยครับสุดยอด แล้วฝั่งนู้นขอหยุดเกมไปครับ เฟรดี้ดักได้ครับเอาละครับเฟอร์รานตอเรสเฟอร์รานตอเรสทิ้งมาให้กับลามินยาเมาไปครับ first touch ไปแล้วลามินยาเมา ให้มาเฟอร์รานตอเรสคืนมา ลามินยาเมายิงตรงนี้ก็ โดนติดบล็อกครับ เฟรดี้ทิ้งมาให้กับลามินยาเมา ลามินยาเมา ลามินยาเมา มีความคล่องครับแล้วก็ปัดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ สวยงามครับ โอ้โหเจ้าหนูคนนี้สุดยอดจริงๆครับลามินยาเมาครับคุณได้มาลามินยาเมามาครับเฟอร์รานตอเรสเฟอร์รานตอเรสกระชากหลบมาแล้วให้มาที่เลวานดอฟสกี้ด้วยซ้ายลูกนี้ก็มาครับตีเสมอมาได้ครับ เลวานดอฟสกี้ครับ สุดยอด ระวังครับ เบนเด้มาครับ เฟอร์รานตอเรสไปเลยครับเฟอร์รานตอเรสดูครับความเร็วมีอยู่แล้วเฟอร์รานตอเรส ยิงมาตรงนี้ super save เลยครับผู้รักษาประตู จังหวะนี้ลุยโซเลส ดึงจังหวะรอก่อนครับแต่ว่าก็เจอมาร์ติเนสแย่งมาได้เฟอร์รานตอเรสให้มาตรงนี้ลามินยามาไม่รู้ล้ำหรือเปล่าครับ ไม่ล้ำด้วยครับลามินยาเมาลามินยาเมาตรงนี้ก็ หนึ่งศูนย์ ครับนี่ครับ สุดยอดครับลามินยาเมา ริวัลโดก็เจออาราโฮครับสุดยอด กาวีเปิดมาอาราโฮเทอร์เซเกนชกมาได้ เรนเดลให้มาที่เลวานดอฟสกี้เลวานให้มาที่เฟอร์ลานต่อเลสคราวนี้ จนได้ครับเสาแรกครับ สองศูนย์ ไปเลย เอาละครับกาวีลองส่องตรงนี้ก็ขึ้นนำเลยครับ หนึ่งศูนย์ สุดยอดครับ กาวีนี่ครับ เฟดี้ลามินยาเมา เฟอร์รานตอเรสให้มาที่เลวานดอฟสกี้ first touch สวยครับแล้วก็ปั่นไปสายลูกนี้มาครับ สองสอง โอเคครับยังกลับมาได้ครับ